ครับผู้ชมฮะ คุณจรรยาสว่างจิตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท พี โอ เวอร์ซี สตีล จำกัดมหาชนซึ่งเป็นผู้ค้าเหล็กรายใหญ่ของประเทศ ถ้าเรามาบอกนะครับว่าผลกระทบจากรัสเซียยูเครน ทำให้ผู้ผลิตเหล็กในประเทศ มีการปรับราคาขายเพิ่มขึ้นหลายครั้งเพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุน ทั้งต้นทุนพลังงานและเศษเหล็กจากต่างประเทศที่ปรับตัวสูงขึ้น อย่างล่าสุดเหล็กเส้นที่ใช้ในการก่อสร้างปรับราคาจาก ยี่สิบหก บาทต่อกิโลขึ้นเป็น ยี่สิบเก้า บาทต่อกิโล และกำลังจะทะลุ สามสิบ บาทแล้วล่ะถ้าสถานการณ์มันยืดเยื้อ
ค่ะ
ขณะเดียวกัน เหล็กรูปพรรณที่ใช้ในงานก่อสร้างพวกโครงหลังคากับโรงงานราคาจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก บาท คุณจรรยาสว่างจิตบอกนะครับว่ามีนาคมเดือนเดียวเนี่ยตูน
เหล็กเส้นขึ้นมาประมาณ สามถึงสี่ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ คือผลจากสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยนะคะทำให้ต้นทุนทุกอย่างเพิ่มขึ้นหมดเลย ทั้งพลังงานวัตถุดิบค่าขนส่ง และยังไม่รวมว่าผลจากรัสเซียยูเครนกับจีนเขาไม่ส่งออกผลิตภัณฑ์เหล็กทำให้ประเทศอื่นเขาหันมาซื้อเหล็กจากประเทศไทยมากขึ้น
นี่
ผู้ผลิตเหล็กในประเทศไทยก็เลยเพิ่มการส่งออกเพื่อรองรับดีมานด์ที่เพิ่มเข้ามา
นี่ต้องยอมรับสภาพ นี่ไม่ใช่เฉพาะก่อสร้างนะ ไอ้พวกอาหารกระป๋องทั้งหลายผมเคยบอกแล้วใช่ไหม กระทบไปหมดเลย